โอเคนะครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันรอบตอนบ่ายนะครับเนาะก็อ่ะตามคาดนะครับเนาะ Dogecoin แล้วก็ BTC นะก็ตามคาดของผมนะ ETH นะครับนะที่ให้ไปไว้ในกลุ่มนะครับเนาะ Luna C Luna C เออตัวนี้ก็ได้ไปเพราะตัวนี้ให้ให้ L เนาะสะสมพลังอ่ะก็ตามคาดนะครับนะเดี๋ยวให้มาดูในกลุ่มเนาะอ่านี่ BTC นะครับนี่ตอนนี้ S ประมาณ เก้าร้อย นะไม่ผ่านเราก็ short ไปนะเออมันก็ขึ้นมานะสำหรับตัว BTC นะครับนี่ใกล้ๆกันนะอ่าเก้าร้อยสิบหก นะครับก็ลงไปแล้วอ่าก็เป็นการเล่นสั้นๆนะครับเนาะส่วน ETH ให้ไว้ที่ประมาณตรงนี้อ่าตรงนี้มัน Doge นะ ETH ผมให้แนวนี้ไปนะ หนึ่งหกสามศูนย์ถึงหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับเนาะก็ขึ้นมาหนึ่งหกสามหกนะครับเนาะก็ไม่ผ่านนะครับเนาะก็ลงไปก่อนนะก็ตอนนี้ก็ให้ทำกำไรไปก่อนนะครับเนาะแล้วก็ส่วน Dogecoin ตรงนี้มันเลยมาหน่อยนะแต่ว่าปิดปิดไม่ถึงนะครับแต่ว่าผมให้ เอส แอล ไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับเนาะก็คนที่ เอส แอล อาจจะโดน stop ไปนะโดน stop loss ไปนะครับแต่ว่าผมไม่โดนนะตั้งออเดอร์ซอยไว้ผมเล่นซอยไม้เข้านะไม้หนึ่งผมเข้าตั้งแต่นี้ละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า เออ Dogecoin ที่ให้ไปคือผมให้ไปตรงนี้ ก็ต้องบวกลบแล้วก็พิจารณากันเองนะครับเนาะรับความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเนาะอันนี้ Dogecoin นะผมให้ short retest ที่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเจ็ดนะครับเนาะพอดีมันเป็นไส้ขึ้นไปเนาะเออไป retest แต่ผมซอยไม้ไว้นะ ส่วน Dogecoin เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่มันค่อนข้างกะยากนะครับเพราะว่ามัน เป็นเหรียญที่มีวาฬเยอะเนาะก็ทำให้ราคามันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่มันอาจจะสวิงข้ามไปหน่อยนะเนาะสำหรับ Dogecoin นะครับอ่าเพราะว่าผมใช้ time frame หนึ่ง H ดูไงมันก็อยู่ที่ประมาณนี่ไงหนึ่งห้า หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสามหก หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยอ่าตรงนี้เป็นการ fake fake out นะครับเนาะก็ลงไปนะครับเนาะก็ทำ double เรียบร้อยนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับเนาะอ่าถ้าใครจะเข้าตอนนี้ก็ยังไม่แนะนำนะรอหลุดตรงนี้แล้วค่อยตามเนาะ follow short ก็ยังได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง หนึ่งจุดหนึ่งแปดสอง อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถตาม อ่าแล้วก็ เอส แอล ไว้ ไกลๆหน่อยก็ได้สำหรับ Dogecoin นะก็ระวังในเรื่อง position ด้วยนะครับอ่าส่วน Luna C ก็ไปนะผมให้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว Luna C ของเราอยู่ไหน Luna C นี่ผมกาวไว้ตั้งนานแล้ว เออไปไหนของมันเนี่ย โอเคครับหาไม่เจอครับมันเยอะเกินนะก็ Luna C ก็ผมให้ไปแนวๆนี้อ่า ศูนย์จุดสองสามห้าศูนย์ นะครับมันไม่หลุดนะมันไม่ปิดหลุดลงไปเราก็อ่ายังถืออยู่นะครับเนาะก็แนวแนวแนวนี้นะครับเนาะ ศูนย์จุดสองสี่ ศูนย์จุดสองสามห้าศูนย์ เนี่ยประมาณนี้ที่ผมให้แนวไว้นะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็ได้พุ่งไปเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็จะต้องมีการย่อลงไปนะสำหรับ Luna C นะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ Luna C ของเรา ก็ ตอนนี้มาจับตาดู Luna C เลยว่ามันจะย่อโอ้ย่อมาเยอะแล้ว อืมแนวย่อน่าจะลงมาลึกหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าถ้ามันจะทำเป็น wave สองใช่ไหมมันก็ต้องลงมาเยอะ ลึกนิดนึง อืมอาจจะลงมาที่เดิมก็ได้นี่อาจจะลงมาศูนย์จุดตรงนี้แล้วกัน ศูนย์จุดสองห้า นะก็โดยประมาณนะครับเนาะ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ นะถ้าถ้าไม่หลุดนะครับรับอยู่ก็บินต่อนะสำหรับตัว Luna C เนาะตอนนี้เนาะ volume มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าใครจะรอเล่นนะมันรอเล่นแถว ศูนย์จุดสองห้า ดีกว่าน่าจะเป็นจุดที่อาจจะมีคนรออยู่นะเนาะอ่าตรงนี้นะ อืม ส่วน stop เราตรงนี้เลยก็ได้นะ ที่เดิมมันเลยครับ SL ไว้ศูนย์จุดตรงนี้ก็ได้ ล่างเส้นนี้พอดี ถ้ามันจะหลุดมันจะได้เป็นขาลงครับ ศูนย์จุดสองสี่ เนี่ย ศูนย์จุดสองสี่ เป็นจุด SL นะสำหรับ Luna C นะครับเนาะใครใครอยากจะเข้านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ รอบบ่ายของเรานะอ่าแล้วก็มาดู BTC เนาะเรายังไม่ได้ว่ากันเนาะ BTC ก็คือผมมองเป็นมันขึ้นไปทำ double top นะครับนี่ ก็พูดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคลิปเมื่อคืนแล้ว double top ไม่น่าจะผ่านนะครับนะตอนนี้เหมือนมา retest ที่ สองหมื่นเก้าร้อย ตอนนี้เอ่อจุดที่มันจะลงไปผมคิดว่าจะลงมาแถวเส้นนี่แหละตั้งแต่เช้า สองหมื่นหกร้อยเนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นแนวแนวรับที่เส้น trend line แต่ถ้าจะหลุดเทรนเนี่ยมันจะต้องมาที่ สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นี่นะเพื่อทำขา N นะครับเนาะอืมตรงนี้เป็นกรอบใหญ่ประมาณนี้เนาะ sideway ออกข้างไปก่อน แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นนะไม่น่าหลุด ถ้าไม่หลุดก็ sideway สะสมพลังแล้วก็เตรียมตัวบินนะครับสำหรับ BTC นะครับเนาะรอบนี้ถ้าพุ่งทะลุก็ไปนู่นเลยนะสองหมื่นสองพันเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็สามารถ add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ผมเป็น partner กับทาง Bybit Exchange นะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถสมัคร แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มของเรานะครับเนาะ และจะมีกิจกรรมสำหรับ commu คนที่สมัครผ่านลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ จะมีแจกของรางวัลด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ใครสมัครก็จะได้รับ สามสิบ USDT นะครับ เข้ากระเป๋านะครับเนาะ ก็ไปเข้าไปปุ๊บ สมัครเสร็จปุ๊บ KYC level หนึ่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้าไปเทรดฝากเงิน ห้าสิบ US นะครับ แล้วก็เทรดปกติตามเงื่อนไขมัน Exchange ทั่วไปเลย ไม่ได้เสียหายอะไร ก็แค่เหมือนเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเทรดลองใช้ Exchange นี้ดูนะครับเนาะ ก็มีของแจกมากมาย มีกิจกรรมเยอะมาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ